<laughs> หมานเมื่อวานนะครับหมานอีหลีนะหมานอีหลี นะครับแล้วก็ตบท้ายนะครับ VIP เมื่อวานก็แตกอยู่นะ VIP เมื่อวานแตกนะทุกคน นะVIP เมื่อวานแตกบนล่างเลยนะครับ ไทยเป็นอยู่ว่าสุดยอดแล้วครับ รถใช้เดินตาย <laughs> แต่ก่อนสวัสดีครับเพิ่งมาดูครั้งแรกเยอะเลยนะครับผม คุณแม่อินนะครับนะ เมื่อวานลืมกลับหัวเนาะเสียดายเนาะพี่น้องเนาะลางคนผม เข้าไปถามในกลุ่มนะครับมีใครกลับหัวไหมแต่ได้บ่ได้กลับค่ะอาจารย์บ่ได้กลับหลายเลยนะครับก็ บ่เป็นหยังเนาะครับ โอ้ยเรียกสิว่าจั่งใดแต่ก็ได้คืนอยู่นะครับ ก็ได้คืนอยู่นะครับ VIP เมื่อวานนะครับบนล่างนะครับแล้วหุ้นวันนี้นะหุ้นวันนี้แตกไป6หุ้นนะครับแตกไป6หุ้นนะครับหลุดไป2เนาะ ก็ นั่นละมีเข่ามีหลุดธรรมดาแล้วพี่น้องนะครับนะ ธรรมดามีเข่ามีหลุดนะครับแต่ก็เมื่อนี้ก็เดินดีเติบเลยนะครับนะเข่าเทือนึงทั้งเจาะทั้งหลุดนะครับ อาจารย์บอก59กลับหัวเลยได้20ใช่ไหมนี่ก็เจ้ากลับหัวก็มีนะครับนะก็สาธุด้วยดีใจด้วยนะครับใครได้เนาะนะไผบ่ได้ก็ ค่อยๆเล่นไปพี่น้องใจเย็นๆนะครับผมแนะนำให้ใจเย็นๆนะครับแฮงใจฮ้อนมันแฮงบ่ดีนะครับผมนะสวัสดีครับคุณบรรจงนะครับ สวัสดีจ้ะสวัสดีทุกๆคนเลย เมื่อนี้เอาใหม่มันหมานครับผมมันหมานครับ มาหมานน้ำกันนะพี่น้อง <laughs> วันนี้ขอนอนปังๆครับคุณบุญพินนะครับผมใครที่พิมพ์มาเนาะใครที่พิมพ์สวัสดีมาก็ บางคน บางท่านนะครับผมก็อ่านแชทไม่ทันนะครับบางทีผมอ่านเทียผมก็บอกเพื่อนนะครับบ่ได้อ่านก็อย่าว่ากันเนาะ น่าเหลือเชื่อมากนะครับเมื่อวานนะครับเมื่อวานนะ เมื่อวาน ป๊าดเมื่อวานนะครับ ดีนะผมว่าตามสองนะเมื่อวานเนี่ย ดีนะเมื่อวานผมไม่ตามสองเกือบใส่แตกพี่น้องนะครับ ถ้าผมตามสองไส้แตกบอกเลยเมื่อวานนะครับสองไม่มานะครับบอกแล้วนะครับ มันต้องมีนะครับมันต้องมีมือที่มันหลุดนะครับสองนี่คือแบบ มันมาบ่อยเกินพี่น้องนะครับมันมา9 วันติดนะครับนะ ครับเมื่อนี้เอาไม้นะครับเมื่อวานได้น้อย2 บาทครับ เล่นทีละบาท2 บาทก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะเด้อพี่น้องนะครับบ่จำเป็นต้องเล่นหลายนะครับเล่นเพราะมันม่วนก็ได้นะครับเล่นหายเครียดอย่าเล่นแล้วเครียดนะครับเล่นเครียดเล่นแล้วเครียดบ่แนะนำให้เล่นนะครับสวัสดีจ้าอาจารย์สวัสดีครับคุณหันเลไทยนะครับ คุณภูนทรัพย์แล้วก็คุณ ตาหวานด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ <laughs> ชอบเวลาไลฟ์สดเข้าใจจัดมุมนะครับ ครับก็เห็น หลายๆอาจารย์หลายๆสำนักนะครับเขาเจ้าไลฟ์สดก็ ส่วนมากก็ไลฟ์ในห้องเนาะในห้องใน มองนั่นมองนี่นะครับ ผมก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศแหละทุกคนนะครับนะ เปลี่ยนบรรยากาศแล้วบรรยากาศมันดีด้วยนะครับออกไลฟ์สดกลางทุ่งนาไปแล้วพี่น้องนะครับ เมื่อวานไม่ได้ดูเลยคุณกัลยานะครับผมนะจัดไมค์ครับจัดใหม่เดี๋ยววันนี้ก็ดูก่อนนะครับ วันนี้บ่มีลาวด้วยพี่น้องนะครับวันนี้บ่มีลาวนะครับวันนี้มีแต่น้อยนะครับผมนะวันนี้มีแต่น้อย <laughs> อาจารย์มาโดนแล้วเหรอครับไม่โดนบ่โดนครับบ่โดนมาได้9 นาทีแล้วนะครับผมเมื่อวานนะครับบ่ถึงเมื่อวานเนาะโอ้2หลุดพี่น้องนะครับใครอยู่บ่ได้ตามนะครับ2นี่มันมาติดต่อกัน9 วันเลยนะทุกคนไม่หลุดสักวันเชื่อบ่นะครับ2มาติดต่อกัน9 มื้อพี่น้องบ่หลุดเลยนะครับมาหลุดเมื่อวานนะครับ ถ้าสมมติเมื่อวานผมตาม2นะไส้แตกนะครับไส้แตกหมดนะครับบอกเลยนะครับแล้ว เมื่อวานดีอยู่มัน มีตัวกันนะครับนะเมื่อวานฟัน3มั้งฟัน3รอง4นะครับ <coughs> เมื่อวานฟัน3รอง4ก็ได้อยู่ ไปได้คุณ VIP พี่น้องนะครับ นะ แล้วก็ มัดเดียวเฉียดไปเฉียดมานะครับโอ้ผมหลักขั้นเขียว <laughs> ขั้นเขียวหลายเมื่อวานนะครับเสียดายน้ำข้นในกลุ่มพร้อมนะครับเสียดายกับคนที่ ผมบอกหมัดเดียวไปนะครับเสียดายอยู่เสียดายมากนะครับเพราะว่า เอาจริงๆมันไม่น่าพลาดนะครับ เอาจริงๆมันก็ คือมันพลาดอยู่พี่น้องแต่ว่ามันบ่ไปไกลไหมนะครับ มันบ่หลุดไปไกลไหมสิ95เขาบ่นะครับอันนี้มัน96บ่แม่นนี่มัน96แล้วก็65อย่างที่95เขาบ่นะครับ เสียดายอยู่ <laughs> มันบ่หลุดมันบ่ไปไกลนะ พร้อมเนาะพร้อมเนาะ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ของผมทำมาจากต้นถั่วลิสงนะครับทุกคนทำมาจากต้นถั่วลิสงนะครับเป็นถั่วลิสงที่เขาจะเอาไปขัวไส้นะครับ ทุกคนพิมพ์พร้อมมาโอเคจ้ะ พร้อมแคปนะทุกคนพร้อมแคปนะครับ โอเคจ้ะ ตามนี้เลยนะครับเมื่อกี้ผู้ใดพิมพ์มากแล้วนะครับ61 <laughs> ทุกคนนะครับ นะนอยตามนี้เลยนะครับพร้อมแคปนะครับนับ1 ถึง 5นะแคปให้ท่านพี่น้องแคปให้ท่านนะครับ1 2 3 4 5โอเคครับใครแคปแล้วพิมพ์แคปแล้วมาเด้อลำรวยนะครับ ได้ยินแต่เสียงครับอาจารย์ ช่วงนี้เฟซ ช่วงนี้มันมีปัญหาเยอะนะทุกคน มีปัญหาหลายนะครับนะ ก็สั่นผมบอกทุกคนไป แอดไลน์ดอกนะครับ ชบาอยู่ไหนถามหาชบาอีกแล้ว <laughs> ลูกหลาผมฝุ่นนอนอยู่ฝุ่นนะครับนอนเล่นอยู่กับไอ้ายนะครับ เข้าไม่เคยได้เลยใครที่เข้าไม่ได้นะครับทุกคนลองทักแชทผมไปยังนะครับลองทักแชทเพจ คุณเต้ยพาเฮงมายังนะครับทักมาเลยนะครับ นะผมว่าเข้าได้เกือบทุกคนนะถ้ามีไลน์นะครับคันมีไลน์มี ID นะครับเข้าได้ทุกคนเลยนะครับ บ่ท่าน <laughs> ผมมาแล้วสิบ่ท่านนะครับ ช่วงนี้ผมโชว์นานไม่ได้ด้วยนะครับ โชว์นานไม่ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวโดนปิดนะ ผมก็เคยเจอมาแล้วนะครับประสบการณ์นะครับ เรียบร้อยจ้า ไม่ทันเดี๋ยวไปดูใหม่เนาะไม่ทันเดี๋ยวเก็บตกให้นะครับเดี๋ยว เก็บตกให้ที่หลังนะครับไผ่บ่ทันนะครับ มันบังนะจ๊ะอะไรบังครับ <coughs> โอ้บ่ทันหลายเลยทุกคน